สบายดีมื่อนี้สิพามาเฮ็ดักคูยัดไส้เฮ็ดสามสี่เ, 3, เลยอ่อนนุ่มเหนียวแซบมาเริ่มมาักคูเนาะสีไส้เกคูลขาวกับเกคูแดงตืมน้ำลงไปให้มันท่วมเนาะสำหรับสีเขียวสีไส้น้ำใบเตย หลักกรมะลี่เอาน้ำส่วนเกินมันออกได้สามสีเลยเนะาะใส่น้ำมันลงไปส่บ่วงตักกินมาเกี่ยวกระเทียมให้มันหอมเกี่ยวกระเทียมไว้หอยหน้า แล้วก็เอาน้ำมันมันไว้ทาตใส่คูเฮานอกมันจังหอมบัน,นี้ก็ซิมขาขั่วใส่มันเลยใส่น้ำมันอยู่จองหนึ่งแล้วก็ซีมีหัวกระเทียมพริกไผ่หักหอมป้อมเคี่ยวให้มันหอมคั่วให้มันหอมๆเลยนอแล้วเอาหัวผักบัวแดงใส่หัวผักบัวแดงนี่เครื่องถ้วยน้อยคั่วให้มันหอมๆเลย ประมาณนี้นะแล้วก็ซีนหมูไสซีนหมูก็สิประมาณถ้วยน้อยนึงมาคั่วให้ซีนเฮาสุกอันนี้เป็นหัวไส้เปาะถ้วยน้อยนึงเอากลมาเคี่ยวน้ําตาลใส่น้ําตาลอยู่จองนึงสีไส้สะอิ้วขาวอยู่2บวงแล้วก็น้ําปลา2บวงขนอครึ่งบวง แล้วก็เอาไส้หัาลงไปเลยทุดินต่ำประมาณครึ่งถ้วยน้อยคั่วมันสุกเนาะพักไว้ให้มันเย็นแล้วก็มาปั้นเป็นก้อนสักครู่ห่าก็มาบีบ,บ,บให้มันแตกใส่กันจากน้อยเนาะค่อยห่อง่าย ล้กก็มาห่อเลยไผมักง่ญ่มักน้อยซํำใดเขาก็ห่อเลยเนาะกะสิประมาณนี้แหละนี้เป็นสีแดงเนาะลักกะสีมาตั้งหม้อหนึ่งเลย ค่อยเอาไปตองห้องและกระทาน,น้ำมันจากน้อยน้ำมันเกี่ยวกระเทียมหอมหอมทาลงไปเพื่อว่าบให้เ่ครูเฮามันติดแบบัดเวลามันสุกมาเนาะกระสีใหญ่เอาห้างกันจากน้อยประมาณนี้เนาะสิไปหนึ่งประมาณสิบห้านาที นึ่งให้ใส่ครูมันสุกเนาะสำหรับใส้มันก็สุกแล้วเนาะกับซีบุได้นึ่งดนอันนี้ไม่นน้ามันเกี่ยวกระเทียมหอมๆเลยเนาะเอามาทอกใส่ถาดแล้วก็ทอกใส่คูนึ่งลงไปคนให้เข้ากันเพื่อว่าบบให้ใส่ครูเขาติดกันแล้วก็มาแตงจานโหยเกี่ยวกระเทียมไม่ไม่หอมๆลงไป